เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับ เป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศ ในส่วนของช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเห็นว่าฝนตกหนักทีเดียว แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้อย่างนี้ แต่ทั้งหมดก็เป็นไปตามพยากรณ์การคาดการณ์ของลักษณะอากาศนะครับ มันเป็นแนวปะทะกันระหว่างลมหนาวกับลมร้อนหรือลมชื้น จากนี้ไปเราจะเห็นสภาวะฝนทิ้งช่วงครับในเดือนเอ่อตั้งแต่วันนี้ไปนะครับ และก็คาดว่าน่าจะมีโอกาส เห็นกระแสลมที่แรงขึ้น ลมว่าวลมหนาวที่ลงมา นับว่ามีกำลังแรงขึ้นเช่นเดียวกัน จากนั้นมีโอกาสนะครับที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่ช่วงหนึ่งในราววันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โดยประมาณ อันเนื่องมาจากมีการ ก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในทางอ่าวไทย อันเนื่องมาจากมีอิทธิพลดังกล่าวครับจากในส่วนของอ่า ความชื้น แต่ว่าผลกระทบในด้านของตรงนี้เนี่ยจะเป็นผลกระทบรุนแรงอยู่ทางภาคใต้ ทั้งตอนบนและตอนล่าง แต่ความชื้นเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะมีตีย้อนกลับขึ้นมาในภาคตะวันออกเรานิดหน่อย หรืออาจจะเข้าถึงภาคกลาง แต่ว่า ทั้งนี้ต้องไปดูในส่วนของกระแสลมนะครับ ว่าอิทธิพลของมวลอากาศเย็นหรือลมหย่อมความกดอากาศสูง ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะมีกำลังแรงก็อาจจะกดลงไปได้ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยในช่วง ปลายสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้าก็ยังไม่ได้เป็นประเด็นเกี่ยวกับการออกดอก ดังนั้นในกระบวนการจัดการของทุเรียนเนี่ยมันเป็นทั้ง เทคนิคการจัดการและก็เป็นด้านความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ บางครั้งเนี่ยหลายท่านอาจจะไปฟังกระแสในโลกของสื่อโซเชียลมีคำแนะนำมากมายหลากหลาย ผมก็ต้องนำเรียนแค่ว่าท่านจะต้องพิจารณาข้อมูลเหล่านั้นว่ามันเป็นมีความเป็นไปได้มากน้อยอย่างไรมันมีผลกระทบต่อเราหรือไม่ อย่างกรณีของการกลัวใบอ่อน ประเด็นทุกวันนี้ก็คือการปลิดใบ การกดใบ การควบคุมใบ เราก็สามารถที่จะทำได้ครับ เพราะว่ามันมีปัจจัยโดยเฉพาะเจาะจงที่สามารถดำเนินการได้ เพียงแต่ว่า ในลักษณะของ การที่เรา ไปดูประเด็นการเปลี่ยนแปลงของตาดอก ถ้าเราดูการเปลี่ยนแปลงสาเหตุของตาดอก แล้วเราเข้าใจ ว่าสาเหตุมันมาจากอะไร การแก้ไขปัญหาก็ต้องไปแก้ไขที่ตัวสาเหตุ อย่างกรณีที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ ตาฝ่อแห้ง ตาฝ่อแดง ตาหยุดชะงัก ส่วนใหญ่แล้ว เราก็บอกว่า มันเกิดจาก การแตกใบอ่อน จากฝนตกแต่พอเราเข้าไปดูจริงๆถูกต้องครับฝนตก แต่ใบอ่อนก็ยังไม่ได้เยอะขยับ เพราะฉะนั้น เราก็มุ่งแต่ไปจะกดใบคือไปคุมใบ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจว่ากรณีตาฝ่อแห้งตาแดงเนี่ยมันก็คือเกิดการเคลื่อนย้ายพลังงานไป พลังงานไม่มีเมื่อไม่มี การพัฒนาก็หยุดชะงัก ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะดำเนินการมากกว่าก็คือการย้ายพลังงานจากใบให้มันย้อยกลับไถไถเรียกว่าย้อยถอยหลังกลับมาที่ตาดอก จากนี้ไปสภาพอากาศเอื้อและเราก็ใช้เร่งในปัจจัยชุดสะสม พลังงานเหล่านั้นเมื่อย้อนกลับมาเขาก็จะฟอร์มตาใหม่ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาแค่ไม่ประมาณสักเจ็ดวัน โดยประมาณเราจะเห็นตาพัฒนาออกมาใหม่ อันนี้ก็คือกรณียกตัวอย่างให้เห็นครับคือบางท่านเนี่ยพอเห็นตาฝ่อก็ไปกดใบอีกกลัวใบอ่อนแตกแต่ไม่ได้ย้ายพลังงานกลับมามันก็เลยไม่ได้ผลดังที่ท่านต้องการช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 พ่น สองถึงสาม ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และ ไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดี ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นในส่วนของการประเมินสถานการณ์นะครับภาคการผลิตซึ่งจะอาจจะมองไปถึงการตลาดแต่องค์ประกอบที่สำคัญนั้นก็คือความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ ผมก็จะไล่เป็นลำดับนะครับว่าสถานะการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศนั้นเป็นอย่างไรและ ในส่วนของภาพการผลิต การออกดอกของไม้ผลโดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจของเราก็คือทุเรียนเนี่ย ขณะนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรหลังจากนั้นก็อาจจะไปจนถึงภาพให้เห็นการตลาดอีกส่วนหนึ่ง คือเรามาเริ่มต้นจากกรณีของการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศผมก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ดังที่ได้อธิบายไปแล้วว่าบรรดากูรูผู้รู้หรือนักวิชาการเนี่ยเขาได้ระบุออกมาเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าในส่วนของการคาดหมายลักษณะอากาศการพยากรณ์อากาศนะหรือความเปลี่ยนแปลงในปีการผลิตจากนี้ไปเนี่ยมันจะอยู่เหนือความคาดหมาย ใครจะเชื่อล่ะครับว่าในส่วนของปลายเดือนตุลาคมมีลมหนาวมาเล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็มาเจอในเดือนพฤศจิกายนเดือนพฤศจิกายนจริงๆมันจะเข้าหนาวแต่กลับกลายเป็นฝนตกหนักมี พายุมีน้ำป่าไหลหลากหลายท่านที่เตรียมในเรื่องของแหล่งน้ำก็เสียหายกันไป นี่คือยกตัวอย่างให้เห็นว่ามันเป็นความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศที่เหนือความคาดหมาย ดังนั้น ถ้าเรามาดูพยากรณ์อากาศจากนี้ไปล่ะ เราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าในส่วนของวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน จากนี้ไปจะเริ่มมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนั้นแผ่ลงมา ก็จะแผ่ลงมาในช่วง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แต่ในขณะเดียวกันนะครับมันยังมีอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศสูง ที่แผ่ลงมาและก็ยังมีอิทธิพลอีกส่วนหนึ่งครับทางด้านของอ่าวไทยทางภาคใต้ก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้น ดังนั้นขณะนี้เนี่ย ผมจะสรุปให้เป็นภาพที่เห็นง่ายๆว่าภาคเหนือ มีโอกาสที่จะเห็นความหนาวเย็นลงมามีกระแสลม ในส่วนของภาคกลางภาคตะวันออก เราจะเห็นลมเย็นอยู่พักหนึ่งในช่วง ระยะนี้และมีโอกาสที่จะเห็นฝนตกได้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ส่วนภาคใต้นั้นฝนจะตกหนักทีเดียว เราอยู่ในสภาวะ ด้านบนเป็นหนาวด้านล่างเป็นฝน ตะวันออกอยู่ตรงกลาง ดังนั้น สิ่งที่เราจะเห็นภาพนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงของการเจริญเติบโตในส่วนของพืชเศรษฐกิจของเราเนี่ย ในช่วงปลายเดือนตุลามีอากาศมีฝนทิ้งช่วงมีอากาศมีมวลเย็นลงมาเล็กน้อย ก็เห็นดอกมารุ่นหนึ่ง ทั้งในรุ่นของต้นเดือนพฤศจิกายน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้ทำสารกลุ่มหัวธรรมชาติแม้แต่ธรรมชาติในสภาพบางแปลงต้นที่พร้อมก็ออกดอกมา หลังจากนั้น พอเข้ามาถึงสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับเรียกว่าตกหนักตกแบบชนิดที่มีผลกระทบทันทีก็จะทำให้กรณีการออกดอกของทุเรียนที่ออกมานั้น เกิดการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตก็คือขาดรุ่น คำว่าขาดรุ่นหมายถึงว่าออกมารุ่นหนึ่งจากนั้นดอกชะงักที่เราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับตาฝ่อแดงตาแห้งตาเปลี่ยนแปลงบางส่วนเป็นแขนงอันนั้นก็คือการหยุดชะงัก จนกระทั่งมาในถึง ขณะนี้ก็คือกลาง เดือนก็คือสัปดาห์ที่สอง ส่วนในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์ที่สาม เราก็จะพบว่ามวลอากาศเย็นเริ่มมีลงมาภาวะบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกเล็กน้อยแต่โดยภาพรวมอากาศเริ่มเอื้ออำนวย ในส่วนของปริมาณฝน ถึงแม้ว่าจะมีการพยากรณ์หรือการคาดการณ์นะครับว่า ในราวปันวันวันที่ปลายสัปดาห์นี้ อาจจะมีฝนตกแต่ก็จะเป็นเล็กน้อยส่วนภาคใต้จะตกหนัก เพราะฉะนั้น ในส่วนของปริมาณการออกดอกของทุเรียนที่เราเคยประเมินกันไว้ในภาพกว้างๆแบบไม่ใช่เป็นตัวเลขของทางราชการนะครับเราเริ่มเห็นการปริมาณการต้นที่จำนวนออกดอกเนี่ยมันก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ย พอเกิดสภาวะในสัปดาห์ที่หนึ่งของเดือนพฤศจิกามีการเปลี่ยนแปลงสัปดาห์ที่สองปรากฏว่าปริมาณต้นที่ออกดอกก็ลดลงการออกดอกก็หยุดชะงักจากในระดับจำนวนต้นที่ออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นประเด็นตรงที่เราจะแสดงให้เห็นว่านี่คือเกิดการหยุดชะงักของดอกก็จะมีการขาดรุ่น เมื่อขาดรุ่นแล้วเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตามมาอีกครับว่า ถ้าเป็นกรณีการขาดรุ่นในระยะที่ขาดความสมบูรณ์ ก็จะแค่เพียงหนึ่งสัปดาห์ก็อาจจะตั้งหลักแล้วออกดอกใหม่ได้ถ้าต้นเขาพร้อมแต่ในขณะเดียวกันถ้าไม่พร้อมหรือต้นที่มีการเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนเป็นในลักษณะใบอ่อนเดินขยับหรือเป็นแขนง ก็จะต้องตั้งหลักใหม่อีกประมาณยี่สิบวันนั่นหมายความว่า ดอกชุดต่อไปที่จะพัฒนาก็จะเป็นเดือนธันวาคม เดือนธันวาคมก็จะกลายเป็นรุ่นใหญ่รุ่นธรรมชาติรุ่นที่สองของภาคตะวันออกเรา ซึ่งนั่นหมายความว่าในด้านของการตลาด ในฤดูการผลิตทุเรียน ในเวลานี้นะครับเราพอจะเห็นภาพกว้างๆได้แล้วว่าทุเรียนเราจะมีออกมารุ่นเก็บเกี่ยวรุ่นหนึ่งก็คือปลายมีนาและก็เดือนเมษายน หลังจากนั้นก็อาจจะมีการหยุดชะงักในด้านของปริมาณคือบางสวนเนี่ยอาจจะไม่เสียหายครับแต่บางสวนส่วนใหญ่แล้วมันจะหยุดชะงักก็เท่ากับมีการขาดรุ่ช่วงหรือขาดรุ่นซึ่งตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ บรรดาผู้ประกอบการหรือผู้ส่งออกเนี่ยก็พยายามที่จะรวบรวมผลผลิตชุดแรกให้ได้อยู่ในส่วนของปริมาณและการตลาดของเขา ส่วนในด้านรุ่นที่สอง เราจะต้องติดตามข้อมูลข่าวสารตรงนี้กันต่อไปว่ารุ่นที่สองจะเป็นไปดังที่ผมได้คาดการณ์ประมาณไว้ว่าประมาณต้นเดือนธันวาคม นะครับต้นเดือนธันวาคมก็จะไปเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนพฤษภาคม ก็จะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นที่สองนั่นเอง มันจะทำให้ทุเรียนรุ่นแรกนั้นโดดเด่นในด้านการตลาดในด้านของราคา สวนใดก็ตามที่ยังคงรักษาระดับปริมาณดอกไว้ได้ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นหนึ่งแล้วมีรุ่นน้องตามแล้วถ้าเรายังรักษารุ่นน้องไว้ได้เราก็จะมีทุเรียนมาปิดช่องว่างอยู่ในช่วงรอยต่อระหว่างรุ่นหนึ่งกับรุ่นสอง ก็ต้องลงทุนกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายท่านก็บอกว่าจากสถานการณ์ปีที่แล้วไม่อยากจะลงทุนแต่มันมีเหตุเมื่อเราเห็นโอกาสการตลาดเราย่อมที่จะต้อง ลงทุนได้ เพราะมันเป็นโอกาส ทีนี้เราก็มาดูประเด็นกันต่อครับว่า ในส่วนของสถานการณ์เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย ทุเรียนรุ่นที่สาม รุ่นที่สามนั้น เราจะทราบดีว่าจะเป็นอยู่ในเดือนมกราและก็เดือนกุมภาพันธ์ อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่ง เรายังไม่ประเมินครับเพราะด้วยเหตุว่า ถ้าสถานะดินฟ้าอากาศ หนาวจัด หรือมีความหนาวเย็นมากการออกดอกจะหยุดชะงักในช่วงที่มีความหนาวเย็นก็คือ หลังจากปลายเดือนธันวาเข้าเดือนมกราเขาก็จะไปต้องรออากาศที่อุ่นตัวอีกครั้งหนึ่งในเดือนมกราคมกุมภาซึ่งก็จะไปเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมิถุนา นี่คือ สถานะภาคตะวันออกซึ่งก็จะไปเชื่อมโยง กับในส่วนของภาพผลผลิตและการตลาดของทุเรียนในแหล่งผลิตอื่นๆผมนำเรียนอย่างนี้ว่าถ้าท่านที่ได้เคยไปร่วมประชุมนะครับหรือการนำเสนอประเด็นเรื่องของดินฟ้าอากาศที่ผมได้นำเสนอไป หลายท่านก็กลับไปย้อนดู ปรากฏว่าโอ้มันก็เป็นไปดังที่หมอทุเรียนได้คาดการไว้ เราคาดการไว้ครับว่าฝนนั้นจะหมดจริงๆก็ต้องประมาณ หลังจาก ยี่สิบพฤศจิกาไปแล้วอันนี้ก็คือ ด้านของนักวิชาการส่วนหนึ่งกับในด้านของโหราศาสตร์อีกส่วนหนึ่งแต่ต้องเข้าใจว่าภาคตะวันออกจะอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตร แต่ภาคใต้ครับ จากนี้ไปเนี่ยฝนจะตกหนักต่อเนื่องยาวไปตลอดจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม อันนี้ก็คือภาคใต้ถึงจะแบ่งออกเป็นตอนบนกับตอนล่างตอนบนทางประจวบก็อาจจะเร็วกว่านิดนึงตอนล่างก็จะช้าลงไปจนกระทั่งไปถึงภาคใต้ตอนล่าง ดังนั้นพอที่จะสรุปให้เห็นภาพได้ครับว่ากรณีทุเรียนรุ่นที่สองของภาคตะวันออก ก็อาจจะไม่ได้ไปชนกับ รุ่นใหญ่ธรรมชาติของภาคใต้เพราะธรรมชาติของภาคใต้รุ่นใหญ่รุ่นที่หนึ่งจะต้องออกในเดือนมกราคม และก็เดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ก็จะไปตรงกับประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงคือแหล่งผลิตคือเวียดนาม เราจะสังเกตนะครับว่า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับลมหนาวเร็วเจอฝนเร็วแต่ว่าในทำนองกลับกันการออกดอกเนี่ยกลับช้าออกไปอันเนื่องมาจากเขาจะได้รับอิทธิพลของลมมรสุมตะวัน ออกเฉียงเหนือลงมา เวียดนามก็จะช้าออกไป อยู่ในราวเช่นเดียวกับพื้นที่ทางภาคใต้ เพราะฉะนั้น ในประเด็นตรงนี้จึงบอกให้เรารู้ได้เห็นส่วนหนึ่งครับว่าฤดูกาลของภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงก็จะถอยหลังออกไปมันก็จะเปิดโอกาสช่องว่างการตลาดให้เดือนพฤษภาคม แต่มันมีหลักอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเรียนให้เห็นภาพว่าปีใดก็ตามถ้าผลผลิตสมมติว่าผลผลิตเดือนเมษาออกมาชุดหนึ่งแล้ว ปรากฏว่าเหมือนกับเมื่อสองปีที่ผ่านมา จำได้นะครับเดือนพฤษภาคมไม่มีผลผลิต พอไม่มีผลผลิตราคาทุเรียนขึ้นวันละสิบบาทสิบบาทสิบบาทนั่นหมายความว่ากลไกการตลาดหลักการก็คือผลผลิตเมื่อมีน้อยความต้องการตลาดยังสูงอยู่ ก็จะกลายเป็นราคาก็ปรับตัวขึ้นคือทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการเหนือความคาดหมายแต่ก็นำเรียนเพื่อให้เห็นภาพ โอกาส มีโอกาสเช่นเดียวกันที่อาจจะเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าต้องมาดูปริมาณผลผลิตเฉพาะภาคตะวันออกเราในรุ่นที่สองว่าการออกดอกมาเป็นอย่างไรส่วนท่านที่สามารถลงและเร่งปัจจัยเอาดอกออกมาได้ในรุ่นที่สองแล้วสามารถที่จะเร่งปริมาณเร่งคุณภาพเร่งระยะเวลาการเก็บเกี่ยวคือไม่ได้ส่งเสริมเรื่องการทำทุเรียนอ่อนนะครับมันไม่เกี่ยวกันอันนั้นเป็นเรื่องของกลไกที่เกี่ยวกับธุรกิจการค้าแต่เราสามารถที่จะทำให้ทุเรียนเนี่ย ที่ออกดอกในรุ่นที่สองยังพอเลื่อนตัวเข้ามาเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นอยู่ในช่องว่างระหว่างรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองได้เพราะอะไรเพราะส่วนหนึ่งเนี่ย ดอกทุเรียนมีอายุแค่สี่สิบห้าวันก็บาน บานเสร็จนะครับถ้าปริมาณผลผลิตพอดีไม่มากตรงกับความสมบูรณ์ทุเรียนไม่แตกใบอ่อน หลังจากนั้นเขาก็จะพัฒนาผลซึ่งก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งร้อยสิบสามวันหนึ่งร้อยสิบแปดวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันไม่เกิน เราก็เก็บเกี่ยวได้แต่ถ้ามีการแตกใบอ่อนก็จะต้องบวกไปอีกยี่สิบวันนั่นหมายความว่าก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบกว่าวันเพราะฉะนั้นกระบวนการจัดการเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจต่อไปว่าถ้าผลผลิตของในสวนเราเนี่ยมีมาก การสุกแก่ก็จะช้าแต่ถ้าเรามีการตัดแต่งอย่างดีมีการปฏิบัติดูแลบำรุงอย่างดี ถึงแม้ว่าจะแตกใบอ่อนเล็กน้อย คุณภาพเขาก็จะเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้น ก็นี่เป็นหลักการสำคัญอันหนึ่งที่ หาโอกาสหรือหาช่องว่างทางการตลาดเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของผลผลิตของเราประเด็นต่อมาครับ ประเด็นต่อมาครับสิ่งที่เราควรจะมองกันต่อก็คือ สภาพดินฟ้าอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงจากนี้ไปในปีการผลิตหน้าจะเป็นอย่างไรถึงแม้ว่าบางครั้งท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสารอาจจะได้รับข่าวสารนะครับว่าจะเกิดสภาวะอิทธิพลของเอลนิโยนั่นหมายถึงว่าภาวะความร้อนความแห้งแล้งจะเกิดขึ้นแล้วก็จะรุนแรง ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าการเปลี่ยนแปลงของการพยากรณ์หรือการคาดหมายของนักวิชาการเนี่ยเขาก็บอกว่าดูจากในส่วนของฐานข้อมูล แต่การเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เปลี่ยนแบบฉับพลันนะครับหมายความว่าปีการผลิตหน้าเราจะเข้าสู่ภาวะความร้อนความแห้งแล้งก็จริงแต่มันไม่ได้ร้อนไม่ได้แล้งเหมือนกับในเมื่อสองปีที่ผ่านมาเพียงแต่มันก็จะถัดไปอีกหนึ่งปี นั่นหมายความว่าในฤดูการผลิตที่เรากำลังจะก้าวต่อไปนี้ก็คือเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษา สภาวะโดยรวม ในภาคตะวันออกจะไม่มีฝนชุกอากาศร้อนแต่ก็จะมีความชื้นถึงถึงร้อนแต่ก็ไม่ได้แห้งแล้งดังนั้นสิ่งที่ผมเองได้เคยบรรยายหรือนำเสนอไปแล้วว่าเราจะได้ทุเรียนที่มีคุณภาพซึ่งจะแตกต่างจากปีที่ผ่านมาฝนตกฟ้าปิดนะครับคุณภาพเนื้อทุเรียนเสียหายเนื้อกระด้างเนื้อแข็งเนื้อเป็นไต อันนั้นก็คืออิทธิพลจากภาวะ ผิดจากธรรมชาติ อันเนื่องมาจากมีฝนตกไม่มีแสงแดดการสังเคราะห์แสงไม่มีการผลิตพลังงานไม่มีการตกค้างของเนื้อใน ในเตรดในเนื้อทุเรียน แต่สำหรับปีการผลิตนี้ ไม่มีฝนเมื่อไม่มีฝนเรามีแหล่งน้ำเพียงพอคุณภาพเนื้อก็จะดีมากเมื่อคุณภาพเนื้อดีการตลาดของเราก็จะโดดเด่นเพราะว่าในเดือนเมษายนปีนี้จะไม่มีคู่แข่งใดๆเลยในแหล่งผลิตทุเรียน ข่าวสารทุกวันนี้มันก็ฟังแล้วก็น่ากลัวครับแต่ก็อย่าไปกลัวตามข่าวเรารับรู้เรารับติดตามข่าวสารเพื่อให้เรานั้นรอบรู้แต่เดือนเมษายนในปีการผลิตที่กำลังจะก้าวไปนี้จะไม่มีทุเรียนแหล่งไหนที่จะเข้ามาแข่งขันในด้านการตลาดก็มีเฉพาะในส่วนของภาคตะวันออกเราเท่านั้น เราก็จะได้มีกำลังใจกันขึ้นในการ จัดการแต่ว่าการวางแผนการผลิตเนี่ยท่านต้องเข้าใจครับว่าเราจะมุ่งการผลิตไปในตลาดตรงจุดไหนอย่างไรเราก็ต้องพัฒนาไปตามคุณภาพแล้วก็มีการลงทุนตามความเหมาะสมตรงนั้นด้วย ดังนั้นเราก็มาสรุปกันท้ายสาระนะครับว่าขณะนี้เนี่ยจะมีทุเรียนออกดอกมาแล้วแล้วคาดว่าการดูแลผลผลิตก็น่าจะบรรลุเป้าหมายจนกระทั่งเก็บเกี่ยวได้ก็คืออยู่ในรุ่นปลายเดือนมีนาคมแล้วก็เดือนเมษายนเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตโดยรวม หลังจากนั้นก็หยุดชะงักหรือขาดรุ่นก็จะเป็นรุ่นที่สองซึ่งรุ่นที่สองนี้ก็น่าจะอยู่ในเดือนพฤษภาคม เท่ากับว่าทุเรียนสองรุ่นนี้ จะยังคงไม่ไปมีผลกระทบกับการตลาดในแหล่งผลิตอื่นๆนะครับทั้งภาคใต้แล้วก็ในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียง นี่คือประเด็นที่เรามองภาพณเวลานี้กับดินฟ้าอากาศกับผลผลิตเฉพาะในส่วนของทุเรียนส่วนพืชเศรษฐกิจอื่นๆเราติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ และถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับเราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า ห้า สอง เก้า สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ